ก็วันนี้เราเดินมาถึงบูธน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะ product ตัวไหนที่เป็นสินค้าตัวแรกของเราเลยคะของแม่
ตัวแรกคือน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่านะคะฝาแดงจะมีฝาแดงเนี่ยเหมาะสำหรับส้มตำกับยำเป็นมีฝาเหลืองด้วยแล้วก็มีฝาขาวนะคะทีนี้ความต่างคืออะไร
ตัวนี้เลย ค่ะ ค่ะ
ฝาเหลืองเนี่ยจะมีความหอมกลิ่นโหน่ง ฝาขาวเนี่ยก็จะมีความแบบว่ารสชาติแบบจะโหน่งมากที่สุดคือจริงๆอาหารเนี่ยต้องแล้วแต่ว่าคนที่ชอบเนี่ยเขาชอบความแบบมีกลิ่นแค่ไหน
อันนี้คือน้ำยำ
น้ำยำน้ำปลาร้านะคะเราจะมี2สูตรถ้าเป็นอันนี้คือไม่ใส่พริก
ค่ะ
กับสูตรใส่พริกซึ่งต่างกันที่ว่าสูตรใส่พริกก็คือจะเผ็ดกว่าขวดเดียวเอาอยู่เหมือนกันจริงๆก็คือว่าแค่มีวัตถุดิบเขย่าขวดเทราดเลย
นอกจากน้ำยำแล้วจะเห็นมีน้ำพริกแจ่วบอง
มีแจ่วบอง มีแจ่วบองค่ะกลิ่นแมงดาค่ะ
อันนี้ถามนิดนึงมีทั้งน้ำและมีทั้งเนื้อป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
สวัสดีค่ะซินเซียจาก Swana Channel นะคะวันนี้เรายังอยู่ในงานไทเฟกปี 2024 ค่ะก็วันนี้เราเดินมาถึงบูธ น้ำปลาร้านะคะแต่เป็นน้ำปลาร้าที่เขาเรียกว่ามีรสชาติที่อร่อยแล้วก็ใครๆก็ใช้แล้วก็ติดใจนั่นคือน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะให้พี่เมยนะคะมาพูดถึงน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำให้ซินเซียฟังหน่อยว่าทำไมอะไรทำให้เราแบบ success ถึงทุกวันนี้ค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะก็น้ำปลาร้าแม่บุญล้ำนะคะจริงๆคือบริษัทชื่อเพชรดำฟู้ดอยู่ที่กาฬสินธุ์นะคะเราจริงๆเราทำมามากกว่า40ปีแล้ว
ค่ะ ค่ะ มีมามากกว่า10
ก็เป็นรุ่นใช่เป็นรุ่นตั้งแต่คุณยายแล้วก็เป็นรุ่นคุณแม่บุญล้ำที่อยู่ในโลโก้แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเป็นคุณอ้อมที่เป็นลูกสาวนะคะที่มารันงานต่อ
ค่ะ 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 ค่ะจุดเริ่มต้นคืออยู่มาได้40 ปีจุดเริ่มต้นคืออะไรคะเนี่ย
ก็เป็นเรื่องของคุณภาพนะคะเรื่องของรสชาติความอร่อยและที่สำคัญก็คือว่าเอื้ออยู่ในชุมชน
ค่ะ ค่ะ อ๋อช่วย
คือให้ความสำคัญใช่
ค่ะ
เรามีโรงหมักปลาของเราเอง
โอเคค่ะ
นะคะ ซึ่งการหมักปลาเนี่ยก็ต้องใช้เวลา 6-8 เดือน แล้วก็มาเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต
ปลานี่ก็คือเป็นปลาท้องถิ่นของเราเลย
ใช่ค่ะเป็นปลาท้องถิ่นซึ่งก็จะมีแล้วแต่เป็นปลาสร้อยปลากระดี
อ๋อ ค่ะ
นะคะแล้วก็จะใช้วิธีเหมือนกับว่าติดต่อกับทางชุมชน
ค่ะ ก็คือเหมือน support ช่วยสนับสนุนชุมชน
ใช่ใช่ค่ะใช่
โอเค สินค้าตัวไหนหรือ product ตัวไหนที่เป็นสินค้าตัวแรกของเราเลยคะของแม่
ตัวแรกคือน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำเจ้าเก่านะคะฝาแดง
ตัวนี้เลย ค่ะ
ของเราเนี่ยจะแบ่งแยกกันด้วยสีเพื่อให้เข้าใจง่าย
ฝาแดงนี่คือเป็นขออนุญาตนะคะ
เป็นสูตรต้นตำรับ
เป็น original เป็นสูตรต้นตำรับเลยก็คือน้ำปลาร้าต้มสุกปรุงรส
ใช่ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะอธิบายนิดนึงค่ะ
ก็จะเป็นน้ำปลาร้าที่คือเนื่องจากเรามีโรงหมักปลาของตัวเองเพราะฉะนั้นเมื่อหมักแล้วมาเข้าสู่ขั้นตอนการผลิต
ค่ะ ค่ะ
ระหว่างนั้นเนี่ยก็มีการปรุงเพื่อให้ได้รสนะคะแล้วก็เรื่องของมาตรฐานทุกอย่างความเค็ม
ค่ะ
ต่างๆ นานานะคะ
ค่ะ
เมื่อได้เสร็จแล้วเนี่ยก็จะผลิตมาเป็นขวด
อ่า
ทีนี้วิธีการใช้ก็คือว่าเราจะมีฝาแดงเนี่ยเหมาะสำหรับส้มตำกับยำ
อ่า
อย่างที่ทราบเนาะอาหารอีสานก็ต้องส้มตำแบบ
อ๋อใช่ โอเค
ใช่ไหมคะ
ใช่เนอะอันนี้เป็น product original
original เลยค่ะ
แล้วก็จากนั้นเราก็แตกลายมา
เราก็ develop มาเป็นค่ะ ก็ develop มาเป็นมีฝาเหลืองด้วย แล้วก็มีฝาขาวนะคะทีนี้ความต่างคืออะไร
ค่ะ ค่ะ
ฝาเหลืองเนี่ยจะมีความหอมกลิ่นโหน่ง
หอมกลิ่นโหน่ง
ใช่หอมกลิ่นโหน่งของปลาร้าคือคนเนี่ยถ้าเกิดว่าตอนแรกฟังปลาร้าอาจจะรู้สึกว่าอุ๊ยปลาร้ายังไง
ค่ะ
แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยหลายคนเมื่อชิมนะคะ จะบอกว่าอร่อยมากไม่มีกลิ่นเลย
ค่ะ
แต่ทีนี้อันเนี้ยจะเหมาะกับแกงอ่อมแล้วก็อะไรที่เป็นซุปอะนะคะ แล้วก็ฝาขาวเนี่ยก็จะมีความแบบว่ารสชาติแบบจะโหน่งมากที่สุด
อ่าฝาขาวนี่เหมาะกับอาหารประเภทไหนคะเนี่ย
คือจริงๆอาหารเนี่ยต้องแล้วแต่ว่าคนที่ชอบเนี่ยเขาชอบความแบบมีกลิ่นแค่ไหน แต่ถ้าเป็นอย่างคนเมืองเนี่ยก็จะเป็นแดงกับเหลืองเป็นหลัก
อืม ก็พูดง่ายๆว่าทั้ง3สีเนี่ยกลิ่นและรสชาติต่างกัน
นะคะ ใช่ค่ะ
อยู่ที่คนชอบกลิ่นแบบไหน
ใช่ ใช่ค่ะ
โอเคสมัยก่อนนะถ้าพูดถึงน้ำปลาร้าเนี่ยเราจะบอกว่าหลายคนอีเนาะเพราะว่าด้วยกลิ่นด้วย
คนจะแบบ มันจะยังไงจะสะอาดไหมกลิ่นมันจะเหม็นไหมอะไรอย่างเงี้ย
สะอาดหรือเปล่า สะอาดมั้ย แต่เมื่อกี้ฟังแล้วแบบมันจะไม่ใช่แบบนั้นละ
ไม่ใช่เลยค่ะ
สามารถเอามาแทนซอสได้กินจิ้มได้
อยากให้เปิดใจใช่คุณซินเซียอยากให้เปิดใจแบบลองดูนะคะ
อ่า โอเคงั้น
เดี๋ยวเราไปชิม
เดี๋ยวซินเซียอยากจะชิมนิดนึงค่ะว่ายังไงเอ่ยเดี๋ยวเราเดินไปชิมกัน
ได้ค่ะ
ที่แบบว่าเหมือนจิ้มแทนซอสอะตัวไหนอยากรู้เลย
อ๋อ เดี๋ยวนะคะตัวไก่น้ำจิ้มแจ่วเดี๋ยวขอดูนิดนึงนะคะ
โอเค ค่ะ
ไก่ กับน้ำจิ้มแจ่วนะคะ
ก็คือตัวนี้ขวดส
ซึ่ง สีแดงี
แดง
เป็นขวดตัวนี้
อ่า
ค่ะ ก็คือเราใช้ไก่เสร็จแล้วเราก็ใช้น้ำปลาร้าฝาแดงเนี่ยหมั
หมัก
กเสร็จแล้วเนี่ยเราก็ใช้น้ำปลาร้าฝาแดงเป็นส่วนผสมของน้ำจิ้มแจ่ว
อ๋อ
ที่ราดอยู่เนี่ยค่ะ
โอเค
ขั้นตอนการผลิตเราเนี่ยเราได้มาตรฐานทุกสิ่งอย่าง
ใช่ใช่ค่ะ อ่า
นะคะไม่ว่าจะเป็น HACCP ได้ GMP นะคะได้ Health Cert
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ได้ USFDA
ค่ะ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยเราเพิ่งได้ตัว FSC
ค่ะ
22,000นะคะซึ่งเพิ่งได้มาล่าสุดก็คือเป็นเรื่อง
อือฮึ
Food Safety
ค่ะ
เพราะฉะนั้นไม่ต้องห่วงเรื่องมาตรฐานความปลอดภัยทุกอย่าง
ค่ะ
เป็นระบบปิด
แม่บุญล้ำเนี่ยนอกจากขายในประเทศแล้วเซได้ยินมาว่ายังอยู่ส่งออกต่างประเทศด้วย
ใช่ค่ะ เรามีขายทุกช่องทาง
อ่า
ทุกช่องทางก็คือว่าในประเทศนอกประเทศ ในประเทศก็มีทั้ง Modern Trade ทั้ง Traditional Trade
ค่ะ ค่ะ
ออนไลน์ก็มีนะคะต่างประเทศก็มากกว่า
ค่ะ
20 ประเทศนะคะ
แล้วเกิดแพ็กเกจสำหรับร้านอาหารที่เขาไปซื้อเป็นแพ็กเกจนี้เลยป่ะคะหรือว่าอีกหนึ่งเป็นแพ็กเกจอีกอย่าง
เป็นแบบนี้เลยค่ะ
นี่สำหรับส่งออก
ส่งออกนะคะ ขวดจะเป็นแบบกลม
ค่ะ
ค่ะ
อ๋อแต่ถ้าเกิดในประเทศแบบนี้
ถ้าในประเทศก็จะเป็นสี่เหลี่ยม
โอเค
ค่ะ
ซิเซเห็นนอกจากน้ำปลาร้าที่มีละเดี๋ยวขอชิมก่อน
ค่ะค่ะชิมก่อนชิมก่อนนะคะ
อืม
เป็นไงคะ
นัวมากค่ะ
นัวมาก
แล้วก็ไม่กลิ่นแรงด้วย
ใช่
กลิ่นไม่แรงแล้วก็รู้สึกว่าไก่นุ่มด้วย
ใช่ เพราะเราหมักนิดนึง
อืมโอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ นอกจากที่จะเห็นมีน้ำปลาร้าแล้วแม่บุญล้ำยังมีหลากหลายผลิตภัณฑ์มากเลย
มีเยอะมากค่ะ มีนอกจากน้ำปลาร้านะคะแล้วก็เราก็มีน้ำยำน้ำปลาร้านะคะ
อันนี้คือน้ำยำ
เราจะมี2สูตร ถ้าเป็นอันนี้คือไม่ใส่พริก
ค่ะ
กับสูตรใส่พริก ซึ่งต่างกันที่ว่าสูตรใส่พริกก็คือจะเผ็ดกว่านะคะแต่อันนี้เป็นน้ำยำที่แบบว่าขวดเดียวเอาอยู่เหมือนกันจริงๆ
โอเคค่ะ
ก็คือว่าแค่มีวัตถุดิบ สมมุติวันนี้คุณเซอยากจะทานแซลมอนยำ โอ้ฉันแบบรู้สึกเปรี้ยวปาก
ค่ะ ค่ะ
ก็แซลมอนซื้อมานะคะ เสร็จปุ๊บก็เขย่าขวดเทราดเลย
ค่ะนอกจากน้ำยำแล้วจะเห็นมีน้ำพริกแจ่วบอง
มีแจ่วบอง มีแจ่วบองค่ะ อันนี้คือแจ่วบอง แจ่วบองของเราเนี่ยจะมีอยู่2เหมือนกันนะคะ
อันนี้ก็มีปลาร้าผสมเหมือนกัน
แน่นอน
มีน้ำปลาร้า
แน่นอน
อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะมีน้ำปลาร้าหรือว่าเป็นตัว
แจ่วบอง
texture ของปลาร้าเลยค่ะ
มีปลาร้าผสมอยู่ค่ะ
อ่าโอเค
ค่ะมีปลาร้าผสมอยู่
โอเค อันนี้คือแจ่วบองน้ำปลาร้า
คือปลาร้าบองหรือแจ่วบองค่ะ เหมือนกัน
ปลาร้าบองสมุนไพรหรือแจ่วบองโอเคนี่เราเปิดมา
ค่ะ
อันนี้อาจจะขวดนะ
อันนี้เป็นกลิ่นแมงดาค่ะ
อันนี้ถามนิดนึงมีทั้งน้ำและมีทั้งเนื้อป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตนะคะ
ได้ค่ะเดี๋ยว
โอ้
ก็มีความแมงดาเลยไหม
กินแมงดา แมงดานี่ก็เป็นแมงดาท้องถิ่นเลย โอเค
<laughs>
จะอยากให้ทางพี่เมยอะค่ะพูดถึง แบรนด์แม่บุญล้ำที่อยู่มา40 กว่าปี
อืม
ฝากถึงผู้ประกอบการเกี่ยวกับของแม่บุญล้ำนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำของเรานะคะ เราอยู่มาได้ยาวนานขนาดนี้เนี่ยก็มีการพัฒนาปรับปรุงนะคะทำทุกอย่างให้ได้มาตรฐาน
ค่ะ
แล้วก็สำหรับผู้ที่นำไปใช้ผู้บริโภคเนี่ยก็คือแน่นอนเขาต้องได้เรื่องความอร่อย
ค่ะ
เรื่องความสะอาดและความคุ้มค่า
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งจะเป็นสิ่งที่เขาไม่ต้องกังวลเลยว่าการใช้ปลาร้าเนี่ยเขาจะเลือกใช้ยี่ห้อไหน
ค่ะ
สามารถเลือกใช้ยี่ห้อน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำได้ เพราะว่าเราได้รับทุกอย่างที่มีมาตรฐานแล้วก็ครบถ้วนเหมาะสมกับการประกอบธุรกิจ
ค่ะ
นะซึ่งถ้าเกิดลูกค้ามากินแล้วเนี่ยชื่นชอบก็แน่นอนก็จะทุกคนก็จะแฮปปี้ไปพร้อมๆกัน
ค่ะ
นะคะก็อยากฝากไว้ด้วยนะคะของน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำ
อีกนิดนึงค่ะ ได้ข่าวว่าทำ OEM ด้วย
ด้วยค่ะทำค่ะรับค่ะ
รับ OEM
รับค่ะก็สามารถมาพูดคุยกันได้
ท่านไหนสนใจที่อยากจะทำ
ค่ะ
OEM ก็มาพูดคุยกันได้ค่ะ
ค่ะ
ก็วันนี้ขอบคุณน้ำปลาร้าแม่บุญล้ำมากนะคะที่ให้เราได้มาสัมภาษณ์ได้มารู้จักนะคะ
ค่ะ ค่ะด้วยความยินดีนะคะ
ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
ค่ะ บ๊ายบายค่ะ